สวัสดีค่ะขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดเฌอเอมโผล่ม็อบพูดปราศัยสั้นๆแต่ได้ใจไปเต็มๆวันที่ 18 พฤศจิกายนที่ผ่านมาผู้สื่อข่าวรายงานว่าที่แยกราชประสงค์มีกลุ่มผู้ชุมนุมได้รวมตัวกันลงพื้นที่เต็มถนนเพื่อเรียกร้องประชาธิปไตยทางนี้จะเห็นได้ว่ามีเหล่าคนบันเทิงที่มีจุดยืนได้ร่วมชุมนุมในครั้งนี้ด้วยและที่เห็นจะเป็นเรื่องฮือฮาเมื่อเฌอเอม ชญานุชสอนทัศน์ได้เข้าร่วมการชุมนุมในครั้งนี้ด้วยโดยเฌอเอมได้จับไมค์พูดปราศัยสั้นๆว่าฝากถึงกลุ่มคนที่เรียกตัวเองว่าเป็นกลางในสถานการณ์แบบนี้เฌอเอมบอกว่ามันอาจจะแปลว่าคุณดูข่าวไม่มากพอหากเรามีจุดยืนเราจะไปออกข่าวหรือให้สัมภาษณ์ที่ไหนช่องไหนก็ได้บอกไม่ได้หรอกค่ะว่าอีก10ปี20ปีมันจะถูกหรือผิดแต่ก็ดีกว่าเฉยและถ้าหากว่าคุณเฉยเมื่อไหร่คือคุณทิ้งสิทธิ์ที่คุณทำได้ในตอนนี้ไปแล้วสิ่งที่เคยเสียใจที่สุดคือการไม่ได้ไปชุมนุมกับคนเสื้อแดงกว่าจะรู้ความจริงมันก็ช้าไปแล้วงานนี้เรียกได้ว่าได้ใจกลุ่มคนรักประชาธิปไตยไปเต็มๆเลยทีเดียวขอขอบคุณข้อมูลจากที่นี่ .com ขอบคุณค่ะ